วิธีทำความสะอาดเครื่อง HYDs U นะคะ เราจะทำการเปิดฝาเครื่องด้านบนนะคะ เพราะตรงนี้มันเป็นฝากว้างนะเราจะใช้น้ำส้มสายชูด้วยอัตราส่วนนะคะ เราจะใช้อัตราส่วนนะคะก็คือน้ำส้มสายชูนะคะหนึ่งช้อน แล้วก็น้ำเปล่าสามช้อนคืออัตราหนึ่งต่อสามนะคะ เดี๋ยวเราจะตักน้ำส้มสายชูใส่เข้าไปที่ตัวเครื่องนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่านะคะสามช้อนโต๊ะนะคะ ปริมาณก็จะประมาณนี้เท่านั้นค่ะ จากนั้นปิดฝาปกติเลยค่ะ แค่พอแน่นนะคะ แล้วก็กดสวิตช์ทำงานนะคะ แค่ครั้งเดียวค่ะ ห้านาที ปล่อยจนกว่าจะหมดเวลานะคะ อ่า ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเทน้ำ ที่ทำความสะอาดเมื่อสักครู่นี้ทิ้งนะคะ แล้วก็ใส่เป็นน้ำเปล่าเข้าไปนะคะ กดทำความสะอาดนะคะ ด้วยการเปิดสวิตช์ตรงนี้นะคะ หนึ่งรอบนะคะ แล้วพอเสร็จเราก็ทำซ้ำอีกหนึ่งรอบเป็นสองรอบนะคะ หลังจากทำเสร็จสองรอบตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็แค่ใช้น้ำเปล่าเขย่าตัวขวดสมมตินี่เป็นน้ำเปล่าแล้วนะคะ เขย่าแบบนี้นะคะทำการล้างตามปกติเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการ ทำความสะอาดตัวเครื่อง HYDs U ค่ะ ระยะเวลานะคะที่เราควรจะทำความสะอาดนะคะ ประมาณอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเรามีการใช้งานบ่อยๆทุกวันนะคะ อาจจะหรือเราจะทำความสะอาดสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ